สวัสดีครับพี่น้องที่รักยิ่งครับวันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งในรายการเติมพลังใจ หวังว่าท่านจะมีความสุข และความสุขนี้เป็นความสุขที่อยู่ในหัวใจของท่าน มันไม่ใช่เป็นเพียงแค่ความสุขที่อยู่เพียงแค่ได้รับที่มีผลกับแค่ร่างกายของท่านเท่านั้น ดังนั้นเราจะสามารถมีความสุขได้ มันเป็นเรื่องของความสุขที่ต้องเกิดขึ้น จากหัวใจของเราหลายก่อน เราเคยได้ยินคำกล่าวหนึ่งที่บอกว่า ใจเป็นนาย แล้วก็กายเป็นบ่าวใช่ไหมครับ ประโยคนี้นั้นกำลังสื่อสารอะไรหมายความว่าประโยคนี้กำลังสื่อสารว่าใจสามารถ บงการให้ร่างกายทำบางสิ่งบางอย่าง ดังนั้นถ้าใจมีความสุขมันก็ส่งผลให้ร่างกายตอบสนองอย่างมีความสุขเช่นใจมีความสุขหน้าตาคือร่างกายหน้าตาก็ยิ้มแย้มมีความสุขไปด้วย ถ้าใจมีความสุขการกระทำของเราก็มีความสุขกินอาหารก็มีความสุขเดินเล่นก็มีความสุขนั่งดูทีวีก็มีความสุขร้องเพลงก็มีความสุข แต่ถ้าใจทุกข์ กินข้าวก็กินข้าวด้วยน้ำตา รู้สึกว่าไม่อยากจะเซ็งเลยไม่อยากจะพูดกับใคร ร้องเพลงต่อให้เพลงสนุกสนานก็มันก็เป็นเพลงแห่งความเศร้า ดังนั้น จิตใจจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมาก พระเจ้าของพระเจ้านั้นได้พูดในสุภาษิตบทที่16ข้อ32บอกว่า บุคคลผู้โกรธช้าก็ดีกว่าคนมีกำลังมากและบุคคลผู้ปกครองจิตใจตนเองก็ดีกว่าผู้ที่ตีเมืองได้ พระเจ้าของพระเจ้าพูดถึงตอนนี้สำคัญมากว่าหลายครั้งใจเราไม่มีความสุขเพราะเราไม่เรียนรู้ที่จะฝึกฝนและควบคุมจิตใจของเรา เช่นคนที่โกรธมันเป็นเรื่องของใจที่ใจหุนหันพลันแล่นโกรธง่าย ดังนั้นพระคัมภีร์บอกว่าบุคคลผู้โกรธช้าก็ดีกว่าคนมีกำลัง แสดงว่าเรื่องของใจเนี่ย มันเป็นสิ่งที่มีผลต่อภายนอกจริงๆ พระคัมภีร์จึงบอกว่า คนมีกำลังนะ กำลังมากเลยนะอาจจะเป็นเหมือนยักษ์ปักหลันอาจจะเป็นเหมือนซุปเปอร์แมนเลยแต่ว่าสู้ คนที่ควบคุมใจไม่ได้ คนตัวเล็กที่เรียนรู้การควบคุมตัวเอง อาจจะดีกว่าคนที่เป็นเหมือนมนุษย์ยักษ์ปักหลันสามารถปักกำแพงล้มได้แต่ว่าโมโหฉุนเฉียวตลอดเวลาอย่างเนี้ย ดังนั้นพระเจ้าของพระเจ้าบอกว่าบุคคลผู้ปกครองจิตใจตนเองก็ดีกว่าผู้ที่ตีเมืองได้การที่เรียนรู้ในการที่ฝึกฝนควบคุมจิตใจ เราควรจะเรียนรู้ว่า ช่วงไหนเราควรโกรธช่วงไหนเราไม่ควรโกรธ และโกรธแบบไหน หลายครั้งเนี่ยพระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าเราแสดงความรู้สึกไม่ได้ แต่หลายครั้งเราแสดงความรู้สึกที่นำมาซึ่งความทุกข์เพราะว่าเราแสดงความเราไม่เรียนรู้ในการควบคุมจิตใจพอเราไม่เรียนรู้การควบคุมจิตใจมันก็มีผลต่อความรู้สึกที่ไม่ถูกต้องมันก็ตามออกมาอันมาจากใจที่ไม่ถูกต้องก่อน ดังนั้นถ้าเราเรียนรู้ ที่จะฟูมฟักจิตใจเรา อย่างถูกต้อง และผู้ที่จะสามารถ ช่วยให้เรามีจิตใจที่ถูกต้อง ก็คือพระเจ้าองค์เที่ยงแท้ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่พระเจ้าของพระองค์บอกว่า ให้เรารักษาใจด้วยความระวังระวังรอบด้านเพราะว่าชีวิตนั้นมันเริ่มต้นมาจากใจ และถ้าใจมีพระเจ้าคือใจมีชีวิตถ้าใจมีพระเจ้ามีใจนั้นกำลังถูกหล่อหลอมด้วยพระลักษณะของพระเจ้าที่เกิดขึ้นด้วย ดังนั้นถ้าจิตใจเราพระเจ้าอยู่ภายในอย่างแท้จริงใจฉันคือบ้านพระคริสต์นั้นทุกอย่างมันก็จะออกมาคำพูดก็จะเป็นคำพูดแบบพระคริสต์ความคิดก็เป็นความคิดแบบพระคริสต์อารมณ์ความรู้สึกก็เป็นอารมณ์แบบพระคริสต์เช่นเดียวกัน ก็ขอพระเจ้าอวยพรเรา สังเกตในช่วงเวลาที่ผ่านมาว่า ใจของเรามีความสุขหรือไม่และหลายครั้งที่ใจเราไม่มีความสุขเพราะเราปล่อยใจ เรียกว่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวแต่นี่ปล่อยเนื้อปล่อยใจ ไม่เรียนรู้จะควบคุมจะโกรธก็โกรธจะมันเลยกลายเป็นอุปนิสัยของจิตใจในทางที่ไม่ถูกต้องวันนี้เรากลับมาเรียนรู้ระมัดระวังถามพระวิญญาณบริสุทธิ์และดูตามพระวจนะของพระเจ้าว่า โกรธก็โกรธได้แต่อย่าทำบาปเห็นไหมครับนั่นก็เป็นเรื่องของการควบคุมเช่นเดียวกันดังนั้นเราใช้อารมณ์ได้แต่ถ้าใช้อารมณ์เกินเหตุอันมาจากการที่เราไม่เรียนรู้การหักห้ามใจและผู้ที่จะสอนเราและนำเราได้อย่างดีที่สุดก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรวันนี้ให้ท่านมีความสุขในหัวใจของท่านเพราะว่าความสุขนี้มันจะออกมาที่ร่างกายของท่านและร่างกายท่านจะมีความสุขในทุกสถานการณ์ครับขอพระเจ้าอวยพรครับ